สวัสดีจ้าทุกคนอยู่กับ Tudtoo to daily อีกแล้วนะคะห่างหายกันไปนานมาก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 นะคะซึ่งตู่ก็ไม่ค่อยว่างไม่ใช่ไม่ว่างหรอกขี้เกียจ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่นะคะแล้ววันนี้ตู่ก็จะกลับมารีวิวสินค้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะและสินค้าตัวนี้จะคืออะไรนั้นมาดูกันเลยนะคะสำหรับสาวๆที่ติดขนตาปลอมไม่เป็นจ้า มันคือขนตาแม่เหล็กนั่นเองไม่น่าตื่นเต้นเลยแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ามันจะง่ายเหมือนในคลิปที่เขาโฆษณาหรือเปล่าเพราะว่าเวลาตู่แบบ เวลาดูโฆษณาหรือแบบดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆก็จะเห็นเยอะมากขนตาปลอมที่เป็นแม่เหล็กนะคะซึ่งปกติเวลาเราติดขนตาปกติเนี่ยมันมีความยากมากยากมากเวอร์จริงๆเพราะว่า ใครที่แบบเพิ่งหัดแต่งหน้าหรือแต่งหน้าไม่เป็นเงี้ย ติดไม่ได้เลยติดไม่ได้เลยขนตาปลอมนี่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการแต่งหน้านะคะทุกคนฉะนั้นใครที่ติดขนตาปลอมไม่เป็นควรดูคลิปนี้จ้า มาเริ่มกันเลยนะคะขนตาปลอมที่ตู่ซื้อมามันคือเป็นตัวนี้นะคะยี่ห้ออะไรไม่รู้แหละเพราะว่าตู่ search ไปแล้วก็ search คำว่าขนตาแม่เหล็กมันก็จะขึ้นมานะคะแล้วตู่ก็กดสั่งมาได้เป็นตัวนี้จ้าอ่านยี่ห้อกันเอาเองนะจ๊ะแต่ว่า ไม่ได้มาแบบโฆษณาอะไรนะ no sponsor นะจ๊ะแต่ว่าอยากมารีวิวให้ทุกคนได้ดูว่า มันจะง่ายเหมือนในที่เขาโฆษณาหรือเปล่าซึ่งเนี่ยเพิ่งซื้อมาและยังไม่ได้แกะกล่องเลยด้วยซ้ำนะคะทุกคน มาดูกันนะคะว่าในนี้มันจะมีอะไรบ้างมันจะง่ายเหมือนที่แบบในคลิปเขาทำหรือเปล่าซึ่ง อ่ะดูแกะออกมานะจ๊ะได้อันเนี้ย100 กว่าบาท190 กว่าบาทเองก็จะได้ขนตาแบบ3อย่าง3อย่างดีมากเวอร์แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ง่ายหรือไม่ง่ายไม่รู้แหละแต่แค่ได้แค่3อันเนี้ยก็คุ้มแล้วนะคะในราคา190 บาทนะคะทุกคน และ อันนี้ก็คืออันนี้เป็นตัวเหมือนแบบเขาบอกว่าเป็นอายไลเนอร์นะคะแต่ว่าเป็นอายไลเนอร์ที่พอทาไปแล้วปุ๊บ ติดไอ้นี่ได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้กาวว่างั้น เฮ้ยมันดีจริงๆแบบนั้นหรือเปล่าแล้วมันจะง่ายหรือเปล่ามาดูกันเลยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้เป็นแบบเอาไว้คีบนะคะที่คีบโอเค เดี๋ยวเรามารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ามันจะง่ายเหมือนในที่เขาแบบทำกันหรือเปล่าตู่ก็ไม่เคยเอาเลือกอันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าวันนี้ตู่มาแบบหน้าเบาไง มาดูกันนะคะ ไอเนี่ยขนตาปลอมเนี้ยมันจะเป็นแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลอกออกมา แล้วมันจะมีความเป็นแม่เหล็กเห็นไหมมันจะแบบดูดได้เนี่ย ซึ่งมันเป็นแม่เหล็กอะตรงเนี้ย แต่ว่าดูนะทุกคนมันมีความหนานิดนึง มันไม่ได้มีความแบบเป็นบางเบาขนาดนั้นเห็นไหม เนี่ย สำหรับใครที่แบบอยากหน้าเบาๆหน้าธรรมชาติอาจจะไม่ได้นะ รู้เลย เพราะว่ามันมีความหนานิดนึง เนี่ยอ่ะ เริ่มแรกเราก็จะเริ่มจากการทาอายไลเนอร์ที่เขาให้มาก่อนนะคะ ตู่คิดว่าอายไลเนอร์อันเนี้ยมันทำให้แบบ มันน่าจะผสมอะไรที่ทำให้แม่เหล็กดูดได้อ่ะ ลองทาค่ะ หากระจกก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ลองข้างหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะ เอาข้างที่แบบตู่ถนัด เอาล่ะทุกคนเรากรีดอายไลเนอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งต้องรีวิวก่อนว่าอายไลเนอร์ที่เขาให้มาเนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบ กรีดง่ายขนาดนั้นนะ มันไม่ได้เป็นแบบ ลื่นๆ กรีดง่ายๆ เหมือนอายไลเนอร์ที่เราใช้ทั่วไป แต่ว่าไม่ได้เหนียวขนาดนั้น คือมันจะแบบคล้ายๆเป็นกาวอะแต่ว่าเป็นกาวที่แบบสีดำแล้วก็ปื๊ดลงไป แต่ไม่ใช่กาวนะ มันคืออายไลเนอร์เลยแหละ แต่ว่า texture มันจะเหนียวๆกว่า ไม่ได้กรีดยากมากนะคะ สามารถกรีดได้เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นแบบเนี่ยเนื้อเหนียวๆอย่างนี้นะคะ เนี่ย มันก็เหมือนแบบอายไลเนอร์ทั่วไปหัวแหลมๆแบบนี้นะคะ พอกรีดเสร็จก็จะได้ลักษณะนี้ โอเค แล้วก็ใช้ ขนตา ซึ่งขนตาที่เขาให้มาเนี่ย จะสังเกตนะคะ มันจะมีแบบแผ่นแม่เหล็กติดติดติดมาอย่างนี้ แผ่นแม่เหล็กอันเนี้ยมันก็จะ ไม่ได้หนามากนะคะ แต่มันก็แบบหนากว่าขนตา อันเดิมทั่วๆ ขนตาเดิมอ่ะ ขนตาปกติอ่ะ ขนตาปลอมปกติอะไรเนี่ย เราก็จะติดเข้าไปที่ตาเรานะคะ ปึ๊บ ดูนะคะ มันจะ อ๋อ เขาให้ไม้มาจ้า ไอเราก็ลืมเลย อ่ะ ง่ายเลยทีเนี้ย ในเมื่อมีไม้ก็จะหนีบปึ๊บแบบนี้ โอเค แล้วก็ติดเข้าไปที่ตาเรา เป็นยังไงเนี่ย อ้าว ได้แล้ว ไม่ยากนะ ไม่ยาก ไม่ยากเลย อีกข้างหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ดูค่ะ ลักษณะมันจะเป็นเหมือนแบบแม่เหล็กติดกันเข้าไปอย่างนี้ มันสามารถแบบเลื่อนได้นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นแบบมันไม่ใช่กาวไง มันเป็นแม่เหล็กคือ ถ้าไม่ตรงไม่พอดีก็ขยับเลื่อนได้เอามือเดือไหมนี่ได้แล้ว นี่ได้แล้วจ้า แม่จ้า ก็จะได้ขนตาปลอมแบบพึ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 บอย่างนี้ สะดวกสบายอยู่ เห็นว่านึกว่าแต่แบบเขาจะโฆษณาให้มันแบบดูเวอร์วังดูติดง่ายอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่มันก็ง่ายจริงๆ ก็คือเริ่มจากกรีดอายไลเนอร์ที่เขาให้มา ซึ่งคิดว่าอายไลเนอร์นั้นน่าจะเป็นแบบมีอะไรสักอย่างที่ทำให้แม่เหล็กดูดได้นั่นแหละค่ะ ก็หลังจากนั้นก็เอาขนตาปลอมมาใส่ไอ้นี้ ที่ว่าไอ้นี้สะดวกดีนะ ไอ้ไม้หนีบเนี่ยสะดวกแล้วก็ติดเข้าไปที่ตา มันจะแบบไม่มันสามารถเลื่อนขยับได้นะคะ ว่าแบบถ้าไม่ตรงเงี้ยเดี๋ยวตูจะขยับให้ดู เพราะว่ามันเป็นแม่เหล็กมันไม่ใช่กาวเงี้ย อย่างเงี้ยแกะออกมาแล้วก็ติดเข้าไปใหม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแบบ มันเป็นแม่เหล็กอะ่ะ มันถอดแล้วก็ขยับได้อยู่ ถ้าเราแบบ มือพลาดนั่นไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พูดถึงความแบบหนักเนี่ย มันก็หนักอยู่แต่ก็ไม่ได้หนักไปกว่าขนตาปลอมที่เราใช้กันทั่วๆไปอาจจะแบบเนี่ยความหนามันต้องหนานิดนึง เพราะว่าถ้าใครอยากจะได้แบบ ขนตาปลอมที่ดูแบบเป็นธรรมชาติบางเบาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย เพราะว่า <coughs> ไอ้ขนตาเนี่ยมันจะหนาตรงแผ่นแม่เหล็กนิดนึง เพราะมันเป็นแผ่นแม่เหล็กติดมา มาดูความคงทนกันนะคะ ว่ามันทนไหม ตูก็อยากรู้เหมือนกันปึ๊บปึ๊บ มันก็หลุดง่ายอยู่ มันก็หลุดง่ายอยู่ทุกคน เอาเป็นว่าให้คะแนนสัก8 เต็ม 10ละกัน ที่หักไป2คะแนนหนึ่ง 1คะแนนก็คือความแบบไม่บางเบา เพราะว่ามันจะมีความหนา หนากว่าขนตาปลอมโดยทั่วๆไปอยู่นิดนึง แต่ไม่ได้หนามาก สำหรับใครที่แบบแต่งหน้าจัดเต็มไปงานเนี้ยได้อยู่ เพราะว่ามันต้องแบบมี มันต้องติดหนาอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถ้าใครแบบต้องการเป็นความธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เลย และอีกคะแนนหนึ่งที่หักไปก็คือมันอาจจะแบบ มันไม่ได้ทนติดเหนียวแน่นเหมือนขนตา ที่ใช้กาว คือถ้าใช้กาวเนี่ยดึงแบบต้องดึงแรงมากกว่าถึงจะออก แต่อันนี้ก็คือดึงนิดเดียวก็ออกแล้ว แต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคน มันดีตรงที่มันสามารถติดกลับเข้าไปใหม่ได้ เพราะมันเป็นแม่เหล็ก ก็ดีนะ ให้8 เต็ม 10ละกัน สมกับราคาไหมก็คือ190 บาท ได้ไอ้นี่ อายไลเนอร์ ขนตา3คู่แล้วก็ที่หนีบนะคะที่จับ ก็โอเคนะคะเพราะว่าหนึ่งแหละ อายไลเนอร์เนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อแล้วเรามีไอ้นี่อยู่แล้วใช่ไหมเราก็ได้ขนตาปลอมมาด้วยดีค่ะให้8 เต็ม 10เลยควรไปตำไหมคะก็ควรตำกว่าขนตาปกติทั่วไปนะคะเพราะว่าขนตาปกติทั่วไปเนี่ย อันเนี้ย100ก็190แล้วแต่อันนี้ได้อายไลเนอร์มาเพิ่มละกันแถมความสะดวกสบายด้วย ควรไปตำนะจ๊ะทุกคน